พิจารณาความตาย หรือจะพิจารณาอย่างหยาบไปกว่านั้นอีก เรานั่งอยู่แบบนี้อย่างนี้เหมือนกันนะ พิจารณาเรื่องความตาย อันนี้เป็นของร่างกายไม่ใช่ของเรา เราทอดทุระปล่อยวางอย่างว่าเราตายแล้วก็ทิ้ง เวลานี้สมมติว่าเราตายเราคิดดูสิ เราไม่มีอะไรลมหายใจเรามีละเราตาย พิจารณาอย่างนี้เฉพาะ ถ้าหากว่าใจของเรามันชัดเจนจะปล่อยวางเรื่องสารพัดทั้งปวง คนตายนั่น ต้องทอดทุระ จึงค่อยตาย เราแสดงเห็นง่ายๆภายนอก อะไรได้มันไม่เอาเรื่องนั้นมันยังค่อยตาย นี่เราแสดงเห็น แสดงเห็นชัดทีเดียว เพราะฉะนั้นในเวลานี้เราสมมติว่าเราตาย มีอะไรบ้างทิ้งหมด เมื่อทิ้งของภายนอกที่เป็นวัตถุและอะไรความหมดที่ปรากฏ เราทิ้งหมดแล้ว เราจะมีอะไรเป็นเครื่องไปมีอะไรเป็นเครื่องอยู่ ก็ดังอธิบายฟังมาแล้ว คือนอกจาก ความดีแล้วไม่มี ฉะนั้นเราจึงตั้งใจพยายามรักษาความดีคือความสงบจ้ะ ความดีอะไรสู้ความสงบไม่ได้ ความสงบนี่เป็นของส่วนตัวโดยเฉพาะ เป็นสิ่งที่มีสาระอย่างยิ่ง เราจึงต้อง พอทอดทุระว่าเราตายแล้วก็จิตมันก็สงบได้ คิดว่าเวลานี้เราตายแล้ว มันก็ทอดทุระปล่อยวางก็ยังเหลือแต่ความสงบ คนเรากลัวแสนกลัว เช่นไปเชิญกับภัยอันตรายต่างๆกลัวที่สุดกลัวตาย เมื่อไปเชิญต่อหน้ากันจริงๆจังๆแล้วนั่นไม่มีทางไปแล้วทิ้งเลยจนตายเลย และหายความกลัว ถ้าหากยอมสละเลยแล้วหายกลัวคือกลัวตายนั่นเอง แต่ว่าอันนั้นเป็นธรรมดา ทั่วๆไป ไม่มีหลักหายแล้วก็เลยไม่ทราบจะไปยึดเอาตรงไหนเป็นหลัก อันนี้วิธีภาวนาของเรา ก็ลักษณะเช่นนั้นเหมือนกัน คือเรายอมสละแล้วอารมณ์ต่างๆมันก็ทอดทุระปล่อยวางไม่เข้าไป ยึดเกี่ยว แต่เรายังมีหลัก คือเราจะต้องถึงความสงบ รักษาความสงบไว้ให้มั่นคงต่อไป ต้องมีหลักอย่างนี้มีวิธี อุบายสำหรับภาวนาพิจารณาถึงความตาย โดยวิธีอย่างนี้ จึงจะเข้าถึงความสงบได้ เอาละ เอาไว้นานๆแล้วมันจะชักจะลืม พออธิบายแล้วก็ทำเลย เวลาเรานั่ง มันจำเป็นจะต้องมีสิ่งมารบกวนเราจะต้องต่อสู้ โดยเฉพาะก็คือ ยุงบ้าง ความเหน็บเมื่อยบ้าง สารพัดทุกอย่างของภายนอก นอกจากนั้นอีก ทั้งของภายในละเอียดเข้าไปของภายในนั่นก็คือว่าใจ เพราะใจมัน เราตั้งใจจะทำความสงบเท่านั้น คล้ายๆกับมันวุ่นมันยุ่งมากยิ่งกว่าที่เราไม่ได้ทำความสงบเลย ใช่จริงเปล่าหรอก ในเวลาที่เราตั้งใจทำความสงบคือเรามองดูเข้าไปหาใจ ก็เลยเห็นเรื่องของใจ เลยเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตมากมาย ความเป็นจริงไม่ใช่มาก เราต้องทันเราเห็นมันแล้ว แต่ก่อนเราไม่เห็นเมื่อเราไม่ได้ทำความสงบคือเราไม่ได้ภาวนา มันเที่ยวก่อนไปถึงไหนถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เรื่อง คราวนี้เราไม่เห็นแล้วคราวนี้ ก็รู้สึกว่าคล้ายๆกับเป็นของมากที่จริงเปล่ามันน้อยลงไปแล้วล่ะ จึงอย่าพากันไปกลัวและวิตกว่าจะชำระมันไม่ได้ สิ่งที่เราไม่เห็นนะชำระไม่ได้ เมื่อเราเห็นเราชำระได้มีอุบายและมีหนทางที่จะชำระได้ ของไม่เห็นจะไปชำระ เลยล้างให้มันสะอาดได้ยังไง ใจของเราเมื่อแรกหนึ่ง เราเนี่ยไม่ได้ทำความสงบนั้น ไม่เห็นเลยไม่ทราบไปถึงไหนถึงไหนไปอยู่ไหนก็ไม่ทราบเวลามาทำความสงบมันเห็นเนี่ยครับ นี่จึงว่ามันน้อยเข้ามาไม่ใช่ของมาก เมื่อมันเห็นนั่นแหละจะเป็นเดือดร้อน เสียใจว่าโอ้โหมันมากจะเหลือเกินทำไมจะทำไหว อย่าไปเดือดร้อนเสียใจอย่างนั้น ขอให้ทำความดีใจว่าอ๋อเราเห็น เวลานี้เรารู้เราเห็นตัวมันแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะต้องต่อสู้โดยวิธีที่ว่านี่แหละมันมีหลายอย่างเลยวิธีต่อสู้ ต่อสู้อย่างหนึ่งที่มันคิดวุ่นวายไปมากมายไม่หยุดไม่ยั้ง พิจารณาถึงความตายอธิบายมานั้นก็เรียกว่าวิธีต่อสู้ วิธีอย่างที่ว่าเด็กกี้เนี่ย วิธีทำต่อสู้โดยการที่นิ่มนวล ไม่แข็ง คือว่าทำความสบาย ปล่อยวางทอดทุระอารมณ์มันสบายสบาย ทำความพอใจในการที่เราเห็น ใจของเรา แล้วก็วางใจให้เป็นกลางสบายสบายลงไป พอจิตพอใจมันสบายมันก็ไม่ส่ง มันก็สงบ ให้จับตัวผู้ส่ง เมื่อไม่ส่งมันมีลักษณะอย่างนี้เมื่อมันไม่วุ่นไม่สงสัยมันมีลักษณะอาการอย่างนี้ มันสุ่งมันวุ่นวายสงสัยมีอาการลักษณะอย่างนั้นให้จับตัวนั้นให้ได้ อันที่ว่านี่เป็นอุบายไม่ได้พูดถึงเรื่อง ปริกรรม หากว่าเราจะปริกรรม มันก็ทำนองเดียวกันนี้ นึกพุทโธพุทโธหรือพิจารณาลมหายใจเข้าออกหรือพิจารณาความตายให้จิตใจมันจดจ้องอยู่เฉพาะใน สิ่งเดียวนั้นก็ลักษณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเราจับได้อย่างอธิบายตะกี้นี้แล้วเราไม่ต้องมีปริกรรม ก็ใช้ได้เหมือนกัน มีหลายเรื่องที่จะต้องต่อสู้ไปจด โดยเฉพาะก็คือว่าจิตของเรามัน ไม่ได้เคยไปจนต่อสู้ มีแต่มันขนาบขนาบยึดล่ำไป เรายอมแพ้อยู่ตลอดทุกเมื่อ เวลานี้เราจะไม่ยอมแพ้ จึงใช้อุบายหลายอย่างหลายประการดังอธิบายมานี้ เพราะฉะนั้นในเมื่อมันอารมณ์อะไรเกิดขึ้นมา อย่าไปท้อถอย และก็อย่าไปเดือดร้อน ขอให้ทำความพอใจเราได้เห็นได้รู้ เป็นของดีแล้วเราจะต้องมองดูให้มันชัด ลักษณะอาการอย่าง นี้ ที่มันวุ่นมันวายและที่มันสงบ มันเป็นยังไงจับจ้องมองตัวนั้นให้มันชัด อ้าว ใจมือแล้วก็ตรงกลางใจเรียกว่าใจมันใจคนก็ชี้มาที่ท่ามกลางหน้าอก อะไรก็ตามถ้าเป็นใจแล้วตรงกลางใจไม่ใจ อะไรก็ตาม ต้องชี้ตรงกลาง อันนี้แหละเป็นลักษณะของใจ คนเรายังไม่ได้เห็นใจจึงไม่รู้จักตรงกลาง ผู้ที่ท่านฝึกฝนอบรมแล้วคืออบรมใจ ให้อยู่ในบังคับของตน ไม่ให้จิตส่งสายไม่ให้จิตวุ่นวายส่งหน้าส่งหลัง จะเห็นใจเป็นกลาง ชัดเจนขึ้นมาทีเดียว ไม่มีนอกมีในไม่มีไปมีมา ไม่ได้อยู่ที่ไหนไม่ได้อยู่นอกกายไม่อยู่ในกายไม่อยู่เหนืออยู่ต่ำไม่อยู่สูงอยู่ต่ำ แต่ใจน่าจะเป็นอันหนึ่งของมันอยู่ต่างหากกลางๆนั่นแหละผู้ฝึกฝนอบรมแล้วจะเห็นใจชัด แต่ถ้ามาอธิบายเนี่ยอธิบายให้เข้าหลักนั่นแหละ เพื่อให้เข้าใจว่าใจคือของกลาง จะรู้ได้ยังไง ถ้าหากเราอยากจะรู้ในขณะนี้เราก็รู้ได้ใจของเรา เรากั้นลมหายใจสักพักหนึ่ง ไม่มีคิด หน้าคิดหลังส่งโน้นตรงนี้ไม่มี แต่เรารู้ว่าเรารู้อยู่ว่าเรารู้อะไรต่ออะไรแต่ไม่คิด ไม่ทราบว่ารู้อะไรแต่มันรู้ตัวของมันเอง ลักษณะของใจเป็นอย่างนี้ ถ้าหากว่าเราจะให้มันอยู่อย่างนั้นตลอดมันก็อยู่ไม่ได้ เพราะอาศัยลมพอกั้นใจมันก็เลยไม่ส่ง มันก็อยู่นิ่ง อันนั้นพอเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดตัวใจ อันนี้ทำยังไงมันจะเข้าถึงใจตรงนั้น ก็ต้องอาศัยการอบรมการฝึกฝน ควบคุมโดยประการต่างๆอย่างนั้นวันนี้จึงจะอธิบายถึงเรื่องวิธีที่จะคุมใจให้มันอยู่ ให้มันเข้าถึงใจกลางนั่นแหละ ถ้าเรารู้ใจตัวนี้แล้วนะ รู้หมดเรื่องต่างๆในตัวของเรา หรือแม้แต่ในโลกนี้ทั้งหมดรู้ทีเดียว เพราะอะไร สิ่งที่วุ่นอยู่หมดทั้งโลกนี่แหละ ที่วุ่นที่ส่งสายเดือดร้อนอยู่ทุกอย่างทุกประการที่เราเห็นหรือเรานึกคิดได้ทั่วทุก มุมโลกนี่นะ เกิดจากอำนาจของใจแท้ๆแม้แต่ตัวของเราคนเดียว คิดดีคิดชั่วคิดหยาบคิดละเอียด เป็นสุขเป็นทุกข์เดือดร้อนในประการต่างๆล้วนแต่ตัวใจแท้ๆ เห็นนั้นถ้าหากไปเห็นตัวใจจะเห็นอาการของใจละคราวนี้ รู้เรื่องอาการของใจนะ ความรู้ใจนั่นแหละเรียกว่าปัญญา รู้ใจด้วยตนเองนี่เรียกว่าวิชา รู้ใจด้วยตนเองนี่เรียกว่า ความสว่างเกิดขึ้นที่ใจ รู้อันนี้เรียกว่ารู้ด้วยตนเอง รู้ว่ามีตำรา เป็นปัจจตังธรรมคำสอนเราจะเรียกว่าเห็นด้วยตนเอง ปัจจตังเวทิตโพวินโยหิ วินยูชนพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าวินยูชนไม่ใช่วิรชนอันนี้เป็นวินยูชน วินยูชนนี่คือผู้ที่อบรมใจของตนเข้าถึงตรงนั้นแล้ว เกิดความรู้ใจของตนอาการใจของตนด้วยประการต่างๆเรียกว่าวินยูชน รู้ได้เฉพาะตนพูดให้คนอื่นฟังก็ไม่รู้เรื่องด้วย กิเลสพันหาตัณหาร้อยแปดเรื่องสารพัดทั้งปวงหมดจะปรากฏ ในที่นั้นเลย หรือจะพูดอีกในหนึ่งอุปมาเปรียบ เหมือนกับประตูเมืองสมัยโบราณ ถ้ามีประตูเข้าประตูออกมีนายประตูเรียกว่านายทวาร สมัยนี้เรียกว่านายด่าน กวดคนออกคนเข้า ต้องดูบัตรประชาชนใครใครมาจากไหนรู้หมด นายด่านเป็นคนรู้เลย เราอบรมใจแล้วนั่น ใจสงบแล้วนะอาการที่มันออกจากใจนั้นเรารู้นั่น ก็เหมือนกับในด่านกวดคนออกคนเข้า